ผมยอมรับเลยนะครับว่าสารอาหารจากแกนวิต้า
ยาก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวคุณผมจะได้ไปหาหมอแล้วมั้งก็อาทิตย์หน้านี่แหละ เพราะว่ายาเริ่มเหลือน้อยลงแล้วคุณไม่ทันนะนะ
เป็นทางออก ที่เยี่ยมสำหรับคนที่มีอาการปวด
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน นี้ก็ ใกล้ หน้าบ้านเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ดูความเรียบร้อยหน่อยนะรอบดึกนะครับโอ้มอไซค์ ไซค์วิ่งนะ ข้างหน้าก็มีบ้านขายกล้วยทอดนะก็ยังไม่นอนนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับผมมีเพื่อนบ้าน รถก็สัญจรตลอดนะครับ รถ สัญจรตลอด หาดูบรรยากาศที่ ลานปูนะ ยามค่ำคืน แสงสว่างก็เยอะนะครับ
ง่วงนอนนะแต่ว่า
ฝนก็เหมือนจะตกนะฝน ฟ้าแลบๆนะครับ บรรยากาศ รอบดึกนะบรรยากาศรอบดึก ที่วังปู่ปาริจิตนะเดินดูความเรียบร้อยนะประตูก็ปิดครบละ สี่ด้าน ร้านกาแฟนะ
ยาก็เริ่มเหลือน้อยลงแล้วคุณผม ได้ได้ไปหาหมอเพราะว่ายาเหลือน้อย มันจะหมดก่อนมันจะไม่ไหวนะไม่ได้ มันจะใจขาดเลย มันไม่ดีนะ
รถสัญจรเยอะนะครับถนนเส้นนี้ บรรยากาศสดๆที่บางปูปาริจิตนาคราชนะครับวันนี้ก็ ทำคอกสองแสบนะช่วงบ่ายนะครับ ก็ได้งานเยอะเลยนะครับผม เอ็มก็แผนกผสมปูนนะส่วน ผสมปูนให้กับ ลุงแล้วก็มืดนะช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะครับผม สวยมากเลยมองนี้ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม พอพรุ่งนี้เอ็มก็จะเดินทางกลับช่วงบ่ายๆนะวันอาทิตย์จบภารกิจ ที่จำปาดงนะครับ
แค่นี้คนยังไม่ไปถ่ายคนเลยนะครับ หากันแต่ตรงนี้แหละครับ ได้รับอนุญาตไหมเนี่ย
ย่าจีนั่งหัวหัวแอน โอ้ยมันอยู่กับเปรี้ยวไม่ไปไหนหรอก ดูตามเจอ แม่มาแม่ข้าวอะไรนี่ แม่เออกันเดี๋ยวกันไปแหละ มันต้องไปป้า
คุณจรินากดแล้วจ้านะโคโรเอสจัดนะสวัสดีครับ พี่กล้วยทองเก้า Channel ครับผมขอบคุณครับผ นะคุณโอ้
ถ้าคุณไม่มา แชทมาขอโทษผมผมผมก็ไม่เลิกบล็อกคุณด้วยนะครับ คุณทำอะไรผิดคุณก็น่าจะยอมรับ อันนี้ผมทำได้แค่นี้คุณยังจะเอาใส่อารมณ์กับผมอีก เครื่องนี้ stream ไม่ได้ครับไม่ได้เลย มันยังร้อนอยู่มันยังไม่ค่อยดีผมว่าจะซื้อใหม่ก็ยังงบไม่พอ
คุณลุงไม่เสร็จมีเรื่องต้นไม้นะ
แค่ทำคลิปอะผมยังไม่มีเวลา
ปาโรดนะ
จะลงเลยนะเหนื่อยอะ
โอ้
เหนื่อยก็รู้ตัวเองว่าเหนื่อยง่ายทำไม่ได้ด้วย
คุณสมาน ใส่หน้าต่างไหมไม่ได้ใส่นะ แต่ว่าฝั่งนี้จะไม่ได้ทุบนะฮะฝั่งนี้จะ จะติดฝั่งนู้น
นี่อัปเดตล่าสุดนะครับที่คอก สองแสบนะครับ
เรื่องโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะให้สาระเขาเติมให้ก็ได้หรือว่า
ปูน ปูนให้ลุงช่าง
ใครเขามี mobile banking ให้เขาเติมให้ผมก็จ่ายเงินเข้าไปแค่นั้นแหละ
เบามืด เสือก็ไลฟ์สดนะครับ
แล้วแต่เราเติมครับผมว่าจะประมาณสองร้อยก็พอแล้วมั้งนะครับต้องไม่เกินสองร้อยเนาะ ถ้าสามร้อยก็จะเราใช้เน็ตแรงหายถ้าแรงมากก็สามร้อย
กดไลค์ให้แล้ว
สามร้อย สี่ร้อยกว่า สี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าแล้วก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อย
คุณวาริศ
แปดสิบเก้าบาทก็ประมาณสองพันนะครับตีไป
ตานะบัวทอง
ค่าเน็ตสองพันแล้วนะครับ
ปาโรดนะ
สองพันนิดๆนะครับ
คุณเกิด
สองพันนิดๆ
จำปี
เน็ตสองพันแล้วครับโทรศัพท์มันก็แรงกว่าเดิมแล้วครับ
คุณเพชรรัตน์สวัสดีครับ
ผมไม่แน่ใจผมทำได้กี่คลิป
คุณยาว
น่าจะดูได้ประมาณห้าหกคลิปก็ได้ กับสิบด้วยซ้ำ
คุณ มีนะ
คลิปไอ้ของตัวเองผมก็อยากทำแต่มันเหนื่อยมันยังทำไม่ได้ไง ผมจะ stream ไหมถ้าซื้อเครื่องใหม่มา ถามว่า stream ไหม stream แน่ครับ แต่ผมก็ต้องอธิบายให้มันจบ ตรงนั้นน่ะ มาขอโทษผมก่อนแชทมาขอโทษผมก่อน นะครับ ผ่านผ่าน ผ่านเครื่องนู้นก็ได้ไม่เป็นไรเครื่องนู้นก็ได้เครื่องนี้ผมบล็อกไปแล้วนะ แชทมาขอโทษผมก่อน ถ้าคุณยังไม่แชทมาขอโทษมันไม่ได้ นี่แหละ ทำอะไรก็น่าจะรู้ตัวเองนะครับว่าพูดแรงเกินไปมันไม่ได้
ราช ต่างขอบคุณครับ กดไลค์แล้วจ้า คุณนางเอกเป็นกุหลาบแดงคุณยังฝากสู้นะพี่ครับคุณพี่ บัวเจ้าสวัสดีครับ
ผมทำเยอะด้วยนะคลิปนะทำเยอะแล้วก็ดูเอาผมเหนื่อย ไม่อยากทำ ให้เขาอยู่เรื่องผม
ไม่ได้ปรับนะ นะ ปรับมันต่อตรงต่อตรง ปรับอยู่ นี่ก็จะเป็นอะไรดี อะไรนะลูก
ตอนที่เราลงของไม่ได้พูดอะไรเลย เคลียร์ มีใครพูดอะไรเสียหายไหม
นั่นนะยาผมก็เหลือน้อยนะคุณ เริ่มเหลือน้อยลงน้อยลงนะครับน่าจะเป็นวันจันทร์เนี่ย มันเหลือได้เสาร์อาทิตย์นะครับวันจันทร์น่าจะได้ไปหาหมอเพราะว่า ยาเหลือน้อยไม่วันจันทร์กับวัน พุธนะคุณเพราะว่ายาเหลือน้อยแล้วนะ กำหนดไว้เดือนหน้าอาทิตย์หน้าเนี่ย
อะไรนะ
ที่จะบอกจะไปต่อทะเบียนรถ
ยาเริ่มจะหมดแล้วนะคุณเดี๋ยวหมอดูอีก ไม่ได้เนี่ย
ถ่ายกับคนอยู่
แต่วันเสาร์อาทิตย์คุณไม่ต้องไปเลยไปวัน
ถ่ายแค่ตัดเลย
ราชการนั้นเลย นะครับ ผมก็ดึงคลิปมาอีกว่าทำเนี่ยทำเยอะ
ได้ไปไอ้นี่โทรทัศน์เหรอ เอาโทรทัศน์ ตามช่วงนั้นจะเอาไปตรงไหนถามว่าจะเอาไปตรงไหนมุมไหน เชื่อมเน็ตใส่ตรงไหนยังไง จะจะเอาไว้ฝั่งไหนดี โทรทัศน์ อยากคิดว่าไว้ฝั่งไหนดี เดี๋ยวไปดูกันครับ เออ โทรศัพท์ก็นั่ง
ครับ
มองข่าวมอง แสงมา
ผมก็ทำได้เต็มที่ผมจะอธิบายผมผมรอเครื่องใหม่มาก่อน ผมซื้อเครื่องใหม่มาก่อนแล้วผมจะอธิบายทีเดียวเลย นะครับทำคลิปอธิบายไม่ได้ เพราะว่ามันเหนื่อยไม่มีเวลาหรอกครับทำคลิปอะ อธิบายทุกอย่างครับ ต้องแชทมาขอโทษก่อนนะครับเรื่องเครื่องนู้นก็เครื่องนี้ แต่ผมไม่ได้บอกคุณนะอยากบอกคุณนะผมแชทบล็อกไว้อยู่นะ ต้องแชทมาขอโทษก่อนนะครับ ถ้าไม่แชทมาขอโทษ ไม่ได้ครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายนนี้ มาช็อปที่ TikTok Shop ช็อปกันวันเงินออกแจกคูปองลดแรงสุดสองทุ่มทุก
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่
แล้วปีนให้แล้ว มีตัวกล่องป่าอยู่ โหป้า ป้า ย่าจีแล้วเป็นคนจะมาหลังร้านกาแฟหลังร้านก๋วยเตี๋ยว มันค่อยลาดจอด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเราบอกว่า ไปไปตรงเสา วางมาไปพี่
เอาไปทางพูดไปทางพูด
ไปไปมาไปที่เนาะ
ไม่นี่ไม่เห็นมือบอกไปทางพูด
ไปตรงเสาไปเอาโทรศัพท์มาหน่อย เสามา เสามามาเลย ไปเที่ยวมาถ่ายที่ป่ะ
จ้าต้องเอารถจ้าออกเขาจะได้เข้าไปทางนู้นได้
รถออกว่ะ ไปที่กว้างไอ้เนี่ยจม
ลุงจะให้เขาไว้ตรงไหนล่ะ
โอ้เสามาแล้ว
เราจะมาลงก่อน
เสามาแล้วเออยึดนะยึดดิ
ไปลงก่อน
เสามาแล้วนะครับผมเสาห้องน้ำ
เอาซ้ายครับยิดลงก่อนนะครับ เอาซ้ายครับยิดไปลงเรื่องนี้ครับ
อิดไปลงนู้น
ไปลงนี้ครับ
แม่ลงพี่ก่อน
อ๋อเพิ่นจะลงอิดก่อน
แม่เสามันอยู่ข้างล่าง เสาอยู่ข้างล่าง โอ้
ซื้อเขาเอาได้เยอะทำอื่นนะซื้อเขาอย่างว่า ห้าร้อยซื้อเขาเยอะซื้อเขา มันหิวอะไอ้กินมันอยากกินก็ต้องซื้อเขาหน่อยเยอะ แต่มันเขาก็ไม่ได้กำไรอะไรดอกเออ เสียเวลาไปหาให้เขาอีกต้องมาส่งเขาอีก รถนอนก็บ่ได้ซื้อเขาโลด เพราะยาผมเหลือน้อยนะ จริงๆอ่ะเหลือออกอาทิตย์หน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลงมาเร็วๆมีคนทันเขาแล้วเนาะ
ดูคร่าวๆดู
มาเร็วๆหน่อย
ดูคร่าวๆ
เจ้า
ใกล้หมดแล้วนะคุณน่าจะได้ไปอาทิตย์หน้านี่แหละ เพราะว่ามันเหลือสองแผงสุดท้ายนะครับไปอาทิตย์หน้าเด้อ ถ้าไม่ไปอาทิตย์หน้ายาภาวะใจสั่นเราจะหมดนะครับความดันเหมือนกันแต่ภาวะใจสั่นจะหมดครับ ความดันเหลือนิดหน่อยครับ ต้องไปนะครับอาทิตย์หน้าเลยเด้อ เพราะยาหมอบอกว่าไม่ไปหาหมอไม่ได้นะครับยาเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวขาดยานะครับเดี๋ยวจะแย่นะครับ เดี๋ยวแย่นะ
ตัวละร้อยแต่จับเจ้า จะจะมาเจ้าสองร้อยเจ้าเท่าเจ้าเท่าอยู่ อ่า
มีอิฐบล็อกนะครับแล้วก็เสาหน้าบ้านห้องน้ำนะครับ
ดูดคลิปแบบผมดูดทั้งวันเลยผมไม่ค่อยอยากทำเอง ให้ผมทำเองไหมล่ะ ทำเองเราก็ทำได้แต่ไม่มีเวลาเหนื่อย
นี่นะครับ
ไม่มีเวลานั่งนะ
ใหญ่
นะครับ ก็คืออย่างที่ผมอธิบายแหละเมื่อวานแล้วเด้อ อธิบายให้ละเอียดฟังผ่านแล้วนะ อาทิตย์หน้านะได้ไปหาหมอได้ยายเพราะยาเหลือน้อยจริงเด้อเหลือน้อยจริงเด้อนะ ยาภาวะใจสั่นก็เหลือน้อยยาความดันก็เหลือน้อยเด้อลดความดันนะ ใช่ว่ามันจะไม่เหลือน้อยนะเริ่มเหลือน้อยมากๆแล้วเดี๋ยวขาดยาอีก มันขาดจะกี่รอบแล้วล่ะ ขาดแล้วก็ไปหาหมอทัน ถ้าครั้งนี้ขาดเราไปไม่ทันนี่อันตรายเส้นเลือดสมองแตกเลย เหนื่อยมากเลย ขาดเราไปไม่ทันนะ มันติขาดได้ยาเลย เออ ยาเหลือน้อยก็ควรไปก่อนไปหาหมอก่อนเลยไม่ต้องรอวันนัดหรอก ถ้ายามันเหลือมากก็ไปตามนัดหมอนั่นไม่ยากนี่มันเหลือน้อยเว้ย กินทุกวันก็ไม่รู้เรื่องเนาะยาเหลือน้อย
ถูกต้อง
ต้มยำอะไร เนื้อวัวนะไม่กินหรอก ไม่กินแต่อะไรหรอกคุณหนูไม่ให้กินหรอกคุณหนูเขา ผมมันเหนื่อยง่ายคุณไม่ค่อยอยากอะไรหรอกคุณ แค่พูดก็เหนื่อยแล้วคุณ ไว้ลงพรุ่งนี้ก็ได้นะเพราะว่า ไม่รู้ว่า ไม่วันจันทร์ก็วันพุธเด้อ เพราะว่ายาผมเริ่มเหลือน้อยลงแล้วนะครับเริ่มเหลือน้อยแล้วเริ่มไม่ไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วนะ ต้องไปก่อน
เดี๋ยวต่อลงมาเจ้ามันเกี้ยวที่เหยียบคอเอาขนาด